พันครั้งที่หวั่นไหวกว่าจะเป็นผู้ใหญ่ ผู้เขียน คิมรันโด สำนักพิมพ์ Springbooks สมองที่ใช้ในการเรียนรู้กับการทำงานนั้นต่างกัน เพราะมหาวิทยาลัยเป็นสถานที่ที่ต้องมีความรู้ แต่ที่ทำงานคือสถานที่ที่ต้องลงมือปฏิบัติ แม้จะรู้สึกสิ้นหวังเพียงใดก็อย่าเพิ่งถอดใจ เพราะสิ่งสำคัญไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราวิ่งเร็วหรือไม่ คุณหกล้มหรือเปล่า แต่สิ่งสำคัญอยู่ที่ว่าเมื่อคุณล้มลงแล้ว คุณลุกขึ้นอีกครั้งได้หรือไม่ ถ้าเราตัดสินใจปล่อยวางสิ่งที่สะสมมาได้อย่างยากลำบากจนถึงทุกวันนี้ได้ทั้งหมด เราก็จะสามารถรีเซ็ตชีวิตตัวเองได้ ถ้าคุณคิดว่าเป็นความผิดของคนอื่น แค่หิมะบนร่มก็ยังรู้สึกว่าหนัก ถ้าคิดว่าเป็นหน้าที่ของตัวเอง แม้เหล็กที่แบกอยู่บนบ่าก็ยังรู้สึกเบา เวลาที่ทุกข์ทรมานเพราะเจ็บปวดอย่างหนัก ถ้าผ่านชั่วอึดใจนั้นมาได้ก็จะอดทนต่อไปได้อีก ถ้าผ่านวันเดียวมาได้ก็จะผ่านพ้นวันต่อไปไปได้ แค่เห็นการถอดรองเท้าก็สามารถรู้ถึงนิสัยหรือจิตสำนึกของคนคนนั้นได้ เพราะถ้าใครถอดรองเท้าระเกะระกะ แสดงว่ามีพื้นฐานที่ไม่ดี การประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่มองเห็นนั้นไม่ใช่ทั้งหมด แต่เป็นการผสมผสานขึ้นจากรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เราต้องฝึกพึงพอใจในสิ่งที่มีอยู่ และรู้ขอบคุณมากกว่าจะวิ่งไล่ล่าความสำเร็จและวัตถุที่มากขึ้นกว่าเดิม แม่บ้านเป็นอาชีพที่สูงส่งและมีเกียรติที่สุดบนแผ่นดินนี้ ที่ปกครองโดยอาณาจักรของตัวเอง ซึ่งอาณาจักรนี้รักทั้งคุณและคนที่คุณรักที่สุด ไม่ว่าจะกิน นอน หรือสวมใส่เสื้อผ้า เราทุกคนล้วนดำรงชีวิตได้ด้วยมือของคุณ เราทุกคนเปรียบเสมือนดวงจันทร์ที่หันให้เห็นเพียงด้านเดียว นั่นคือ ด้านที่สว่างที่สุด ดังนั้นเราจึงมองไม่เห็นด้านที่มืดมิดของคนอื่น เรามองเห็นชีวิตคนอื่นจากที่ไกล และมองเห็นชีวิตของตัวเองในที่ใกล้ เลยคิดว่าชีวิตคนอื่นเต็มไปด้วยความสุข แต่ชีวิตของตัวเองเต็มไปด้วยความทุกข์ ความลำพองใจจนเกินพอดีอาจส่งผลเสียใหญ่หลวงมากกว่าที่เราถ่อมตัว เหมือนอย่างที่นักปราชญ์ท่านหนึ่งได้กล่าวว่า สมัยนี้ความถ่อมตัวกลายเป็นสิ่งที่ขาดแคลน ทุกคนล้วนคิดว่าช่วงเวลาของตัวเองสำคัญที่สุด ดังนั้นช่วงเวลาของคนอื่นแต่ละคนจึงมีความหมายเท่ากัน ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ ฝันอะไรไว้ ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ คุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ อย่ามองสิ่งที่ตัวเองสูญเสีย ให้มองสิ่งที่เหลืออยู่